รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนามเป้าสนทนา สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ธนาคารกรุงไทยจับมือบริษัท Infinitas by กรุงไทย ยกระดับ digital payment ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมไร้เงินสด เปิดตัวบริการใหม่เป๋าตังเปย์และบัตรเพลย์ที่สุดของ Super Wallet เชื่อมออนไลน์ ออฟไลน์ สร้างประสบการณ์ใหม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ภายใต้แนวคิด เปย์ไปมีแต่ได้ ชูจุดแข็ง Thailand Open Digital Platform เชื่อมต่อทุกการใช้งานให้เปย์สนุกกับทุกการใช้งานเปย์ครบ ทุกรูปแบบการใช้จ่าย เติม โอน จ่ายบิล เปย์คุ้ม ยิ่งใช้ยิ่งได้ส่วนลดและสิทธิประโยชน์มากมาย คาดมีผู้ใช้งานมากกว่า ห้า ล้านรายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่ พัฒนาเป๋าตังเปย์เป็น super wallet ของคนไทย สร้างมิติใหม่ digital payment ครบวงจรบนแอปพลิเคชันเป๋าตังที่คนไทยคุ้นเคย โดยมีผู้ใช้มากกว่า สี่สิบ ล้านคน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ตามวิสัยทัศน์ กรุงไทยเคียงข้างไทย สู่ความยั่งยืน โดยเป๋าตังเปย์จะสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับการใช้จ่ายของคนไทย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เปย์สนุกทุกธุรกรรม และเปย์คุ้มรับส่วนลดมากมาย สมัครงานเป๋าตังได้รับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบ บาททันที จ่ายขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท รับส่วนลด สิบ บาท สูงสุด ห้าสิบ รวม ห้าแสน สิทธิ์ เมื่อจ่ายผ่านร้านค้าถุงเงินและเป๋าตังจ่ายบาทเดียว เมื่อซื้อวอลส์จำกัด หนึ่งแสนห้าหมื่น สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังมีคูปองส่วนลดช้อปปิ้ง กิน เที่ยว ทุกเดือน กับ partner อีกจำนวนมาก สมัครได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม หรือกรุงไทย Contact Center โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสนามเป้าสนทนาครับคุณผู้ชมอยู่กับผมดรมนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับผมมีนัดพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมประมงครับถึงผลของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งทะเลไทยในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็แผนที่จะวางกันต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยวันนี้เรามีนัดสนทนากันกับท่านอธิบดีกรมประมงขอต้อนรับท่านเฉลิมชัย